จากกิจกรรมที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ
เรียนรู้เรื่องหินดินทราย
หินดินทรายอะ ทรายกับหินมีประโยชน์ต่อการกรองน้ำอย่างไร
เอาสิ่งสกปรกออก
เอาสิ่งสกปรกออกแล้วทำไงอีกคะ เพื่ออะไรคะทำไมเราต้องใช้ทรายกับกรวดหรือหินในการกรองน้ำคะ
เอา สกปรกออก
เอาออกไปไว้ที่ไหนล่ะ
ที่ ดินทราย
เพื่อให้มันติดให้สิ่งสกปรกมันติดอยู่ที่ทรายหรือหินใช่ไหมคะ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นการกรองสิ่งสกปรก
ใช่
แล้วในการที่เด็กๆได้ทดลองทำเครื่องกรองน้ำอย่างง่ายไปเนี่ย ในขั้นตอนแรกเราใส่อะไรลงไปคะ
สำลี
ใส่สำลีอ่ะขั้นตอนที่สองใส่อะไรคะน้องนาค
ใส่ถ่าน
อ่ะให้น้องนาคพูดมั่งขั้นตอนที่สองเราใส่อะไรไปคะ
ใส่ถ่าน
ใส่ถ่าน แล้วเราใส่ถ่านเพื่ออะไรเอ่ย
เพื่อดับกลิ่น
เพื่ออะไรนะคะ
เพื่อดับกลิ่น
เพื่อดับกลิ่นแล้วใส่สำลีไปในอันแรกเลย เพื่ออะไรเอ่ย
เพื่อสิ่งสกปรกออก
เพื่อให้สิ่งสกปรกมันติดอยู่ที่
สำลี
สำลีแล้วน้ำจะทำไม
สะอาด
น้ำจะได้สะอาดขั้นตอนที่สามใส่อะไรลงไป
ใส่
ใส่ทรายขั้นตอนที่สี่
ก้อนหิน
ใส่ก้อนหินใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เด็กๆทำการทดลองเรื่องอะไรบอกครูอีกหนึ่งครั้งสิคะ
หินดินทรายหินดินทราย
การทดลองเรื่องอะไรคะ ทำเครื่อง
กรองน้ำ
ทำเครื่องกรองน้ำอย่าง ง่ายเด็กๆสามารถทำได้เองที่ บ้านได้ใช่ไหมคะและเด็กๆจะ เอาเรื่องการทำเครื่องกรองน้ำอย่างง่ายเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ
ก็
เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างเครื่องกรองน้ำอย่างง่ายที่เราทดลองกันไปเด็กๆจะเอาไปใช้ทำอะไรที่บ้านได้มั้งคะ
ล้างมือ
เอาไปกรองน้ำที่
ขวด
ที่บ้าน
ที่บ้าน
เผื่อวันไหนที่
น้ำขุ่น
น้ำมันขุ่นเราก็ทำไม เราก็ทำการกรองน้ำอย่างง่ายได้เองที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ